สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ เอ่อตอนนี้ก็เป็นการทำมุมนะครับ เป็นการทำมุมแบบว่า ยืนได้สองฝั่งนะครับ เพื่อจะแทงตรงกลางนี้ คือผมผมผมควักไส้เอาเอาดินออกมาแล้วนะครับ เนี่ย แต่ นั่นจะสังเกตได้ว่า ผมจะเหลือที่ยืนไว้นะครับ เนี่ยเนี่ยที่ยืนตรงนี้ ก็คือตัดมาให้เหลือประมาณระยะยืนน่ะ ที่จะยืนตรงนั้นแล้วเอื้อมมือมาตรงนี้ถึงนะครับ แล้วแล้วทีนี้ผมก็จะขยับมาทางนี้ก่อน เพื่อที่จะทำมุมนี้ก่อนนะครับ นี่ ทำยังไงก็คือทำ berm เหมือนเดิมครับ เล็ง berm ให้ได้ก่อน พอเราไปยืนอยู่ฝั่งนู้นเราจะได้เห็นว่า berm เราเนี่ยมันมีระยะประมาณไหน นะครับ ก็คือกะกะเอาเลยประมาณบุงจีนึงอ่ะ ผมก็ก็ เอาความกว้างยาวประมาณนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมขอเล็งก่อนนะครับ ว่ามันตรงไหม ผมรู้สึกว่ามันมันจะกว้างออกไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเข้าอีกหน่อย เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะเกาหัวไว้ให้ได้ก่อน ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ เกาลงไปเลย ตรงนี้เรายังไม่ต้องให้มันถึงนะครับ เดี๋ยวเราไปยืนอยู่ฝั่งแล้วก็เกา เพียงแต่ว่าเอาให้ใกล้เคียงก่อน เนี่ย เอาให้ใกล้เคียงก่อนก็คือ เนี่ย เกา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 ลงมาก่อนนะครับ เวลาเราไปยืนเล็งอยู่ฝั่งเราก็แค่ทำหัวนะครับ ผมจะไปยืนตรงนี้ เนี่ย ผมจะไปยืนตรงนี้แล้วผมจะเล็งแนวให้มันตรงกับ berm อ่ะ เดี๋ยวจะไปทำ berm ใหม่แล้วก็ทำให้หลังคันมันเสมอกันตรงมาเนี่ย ให้มันใกล้เคียงกันก่อน แล้วผมจะแทง slope ลงเลยนะครับ แทงมุมเลย นะ เนี่ย อันนี้เป็นขั้นตอนการแทงคร่าวๆนะครับ เพื่อที่จะเอาแนวก่อน หาเหลี่ยม slope ก่อน ไม่รู้ว่าหกล้อมาหรือยังยังนะ มาเลยอะ ก็เมื่อกี้เรียกหกล้อนะครับ เรียกเกียร์เข้ามาแล้ว มันค่อนข้างจะเป็นหินนะครับ ก็ มาอย่างรวดเร็วเลย จะสังเกตได้ว่าตอนนี้มันเริ่มเป็น slope แล้วนะครับ มันเริ่มเป็น slope แล้วเราก็แค่เกาเกาคร่าวๆไว้แค่นี้พอนะครับ นี่ เราก็ทำให้มันเหลี่ยมได้แค่นี้พอ แล้วทีนี้ ตักออกไปให้หมดนะครับ ให้มันโล่งไปเลย ไอ้ในหลุมเนี่ยให้มันโล่งไปเลย เดี๋ยวผมจะมาไล่แทงอีกทีนะครับ อาจจะมีหลาย อี พี หน่อย การทำมุมเป็นอะไรที่ จะว่ายังไง มัน มันไม่ด่วนนะครับ มันด่วนไม่ได้ มันต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราต้องตักดินออกไปเรื่อยๆ ในกรณีนะครับที่ ที่ว่ารถดัมไม่ได้วิ่ง หรือว่าเราจะทำไว้ก่อน รอรถดัมอย่างนี้ ถ้าดินไม่เปียกอย่างนี้เราสามารถกองไว้เลยนะครับ กองไว้ตรงไหนก็ได้ที่มันไม่ ไม่ เอ่อ ยังไงล่ะ ไม่เคืองนะครับ กองไว้เลยแล้วพอรถดัมว่างมาวิ่ง เราก็ค่อยตักขึ้นทีหลังได้นะครับ แต่อันนี้ เอ่อ ยังไงล่ะ หกล้อก็รอเที่ยวนะครับ ผมก็ ก็ต้องทำด้วย จำเป็นต้องทำ แล้วก็เลยทำไปพร้อมกันนะครับ ก็คือทำไปด้วย ตักใส่หกล้อไปด้วยนะครับ นี่ อี พี แรกนี้ผมคิดว่าผมน่าจะต้องทำสัก เหมือนเดิม อุ้ย หนู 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 อุ้ย มีหนูด้วย มาจากไหนวะเนี่ย โดดออกจากรถเปล่า อันนี้ ก็ คร่าวๆนะครับ นี่ก็เราก็ไล่แทง ตามรอยเดิมนะครับ กวาดหัวมันลงก่อน เนี่ย คือ คือหาระดับให้มันเสมอเบิมให้ได้นะครับ เอาแค่ใกล้เคียงให้ได้นะ ถามว่าเป๊ะไหม ผมก็ไม่ได้ทำให้มันเป๊ะได้นะครับ แต่ว่าก็ใกล้เคียงก็พอนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าจะทำให้เป๊ะมัน มันใช้เวลามากๆเลย แล้วมันก็ใช้แบบ ยังไงล่ะ ความประณีตอะ แต่หน้างานเรามันไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นนะครับ เอาแค่ดูว่ามันสวยก็พอ จริงๆผมไม่ต้องแทงรอยฟันเลยก็ได้นะตรงมุมเนี่ย ผมเกาเกาเกาเอาแล้วก็แทงเท่าที่แทงถึงก็ได้ แต่ อยากทำให้ดูครับ เห็นขอกันมาก็เลยต้องทำให้ดูก่อน เป็น อี พี แรกเนี่ย อ่ะ สงสัย อี พี นี้จะยาวหน่อยละ กี่นาทีห้านาทีกว่าแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ TikTok มันอัพได้ถึงสิบนาทีเลยคลิปยาว แต่มันติดอย่างเดียวคือมันโคตรนานเลยเวลาอัพโหลดลงเนี่ยผมถึงไม่ค่อยอยากที่จะ ทำคลิปยาว และอีกอย่างถ่ายวิดีโอเนี่ย ความจำเครื่องผมสองร้อยห้าสิบหกกิกเต็ม <laughs> เต็มจนผมไม่รู้จะจะลบอันไหนเสียดายทุกอันเลย บางทียังไม่ได้อัพโหลดเลยแบบ มันอัพโหลดนานเนาะก็ถ่ายไว้เยอะด้วยทีนี้ กลายเป็นว่ายังไม่ได้อัพก็ต้องลบก่อนอะ ความจำเต็มก่อน แต่มันลำบากใจตอนลบเนี่ยสิ อ่า โอเค เดี๋ยวผมทำต่อ อี พี สองนะครับ